สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะเป็น Space WAGON ค่ะ พื้นผิวนะคะ สีดำค่ะ เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมผิวนะคะ เพื่อที่จะ ทำเคลือบแก้วค่ะ ลักษณะของพื้นผิวนะคะ ก็ตามการใช้งานเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เจ้าของรถบอกว่าจะมีการขับไปต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็จอดนะคะ เก็บเอาไว้ที่โรงรถบ้าง ก็จะมีพวกรอยริ้วขนแมวค่ะ แล้วก็พื้นผิวนะคะ ตามการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการไหลของน้ำนิดนึงนะคะ ว่าการไหลของน้ำเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเทียบกับตอนที่เราทำเคลือบแก้วเรียบร้อยแล้ว อ่านี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือการไหลเนี่ยก็จะไหลตามแรงโน้มถ่วงนะคะ แล้วก็ลักษณะของหยดน้ำค่ะ อันนี้น่าจะชัดเจนนะคะ เมื่อเทียบกัน ในเบื้องต้นค่ะพื้นผิวนะคะ มีลักษณะของการ ของหยดน้ำค่ะ ที่จะไม่เป็นรูปทรงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือจะไม่กลมเลย ความลื่นของพื้นผิวนะคะ ก็ก็จะไม่ลื่นค่ะ ก็จะดูแบบว่าพื้นผิวสากๆมือนิดนึงนะคะ แล้วก็มีรอยขนแมวบ้าง มีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการเตรียมผิวค่ะ แล้วก็ ขั้นตอนของการทาเคลือบแก้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเก็บภาพมาฝากกันเรื่อยๆค่ะ พื้นผิวสีค่ะหลังจากที่เคลือบแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะของผิวสีค่ะ ก็จะมีความ ลื่นเงาใสนะคะแล้วก็สี ดูเข้มขึ้นค่ะ ลักษณะของ บนชั้นพื้นผิวนะคะมันก็จะเหมือนแบบ มีชั้นฟิล์มอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ที่ลักษณะเด่นๆก็คือเรื่องของความเงานะคะ
เชิญ